Come on, just a drop. What with blood?
โอเคครับก็สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม ที จี พี แอล Play With You League of Legends ครับอยู่กับผมนะกิ้งครับวันนี้เหมือนเดิมครับฝั่งผมนะมีเมกมีนูมครับมีไอเดียเวิร์ครับมี กันมีครับมีโชลาร์ช็อตครับแล้วก็ไซรอนนะซา ซาริออนครับแล้วก็ฝั่งนู้นครับมีนินจาโรลิคอนครับเล่นนิดาลีนะออแคนโฟเอวันเล่นลาครับบอยโอชิเล่นบีดแคนครับแฮกเกอร์ครับเล่นเอสเรียลแล้วก็อัลฟาครับเล่นทางแอดครับ ก็เป็นไปตามนี้ครับ ผมกลัวโดนบีดแข็งจริงๆครับ
Get some.
Minions have spawned.
แล้วโอ้โหโซลากะครับโซลากะเฮ้ยแล้วบีดแก๊งดึงโอ้ดีนะครับรอดตายกันทั้งแก๊งครับ เออ เออแล้วโซน่าไม่มาครับ คงต้องอยู่หลังมินเนี่ยนดีๆหน่อยครับเพราะว่าโอ้โหอยู่หลังมินเนี่ยนก็เจ็บ อืม แล้วรักโอ้โหเลยครับไลน์บายดิ้งไม่ได้สวยโอ้โหแล้ว โอ้โหแล้วโซลากะครับแกไปเดินทิมหน้าอย่างนี้ครับ โซลากะไหวไหมครับเนี่ยออกมาเป็นเคสลัคกี้พีคก่อนเลยนะ อืมครับ เราก็เคลียร์อย่างเดียวครับเคลียร์อย่างเดียวครับ แล้วโห first blood ครับ first blood first blood มีการฮิว แล้วนี่ครับบีดแข็งดึงติดกีครับติด minion ติด minion ครับแล้วโห โอ้แล้วนี่ครับได้ครับได้ไปจบนะครับสำหรับโซลกะครับ โหแล้วทางลักทางโซลกะได้บีดแข็งไปนะช็อตตะกี้ครับ นี่สกอร์เป็นสองต่อหนึ่งครับ โอ้โหสกอร์ตอนนี้ก็ถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่ครับ อืมระเบิดไม่โดนครับ มีโซน่าฮิวครับก็สบายไปอีกหนึ่งเปลาะครับ โอ้ยต้องกาเกตชิปหลบกันนะฝั่งนู้นครับ ทีโม่เก่ามากครับ เออตายแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ แต่โซลกาก็ได้เอเรียวไปเหมือนกันครับโดนเข้าป้อมแล้วขนาดนั้น ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเลยครับ โอ้โหใจร้ายครับ เดี๋ยวเกิดมาแล้วตอนตอนนี้เป็นสามต่อสองครับหูทีโม่ก็ยิงคิดต่อรัวๆครับ เนี่ยครับ ออกกันเวทมาก็ แล้วดึงโดนทีโม่ครับทีโม่ซวยครับทีโม่ไม่น่ารอดครับแล้วทีโม่ครับตายไปครับ โอ้โห ดึงแม่นมากครับสำหรับทางฝั่งทางบีดแข้งครับ ก็ตอนนี้สามต่อสามครับ มีโซลกาอยู่นั้นก็ต้านเวทเพิ่มขึ้นครับก็สบายหน่อยครับ การโดนยิงเวทอย่างนี้ครับ อืมไม่โดนครับ โอ้โหและนี่ครับโซลกะได้ทางลักครับแล้ววิทีโมก็ไล่ยิงหัวหน่อยแต่เอสเรียวก็ได้ ทางลักไปครับแล้วทีโมครับยิงพิษใส่ไปแม็กไม่ตายครับ นี่นิดเดียวครับ เนี่ยครับโหตายบาดูสอดบาลาดครับ เรียบร้อยครับเป็น เอสเดียวครับที่ ได้ double kill ไปนะแล้วก็เป็นกาการที่เก็บเอเรียวได้ครับเป็น double kill ของกาการนะ ยอดงามงดหมดจดมากครับ โอ้โหช็อตเมื่อกี้ต้องบอกว่าเร็วหกปุ๊บโยนปั๊บครับ โยนทางเอเวอร์สิบคาครับเต็มหน้าครับ โดนเอเวอร์สิบคานี่เต็มหน้าเลยอ่ะ นี่ครับมันอยู่ระหว่างการทำเกมครับ เมื่อกี้ทีโมตายไปคนเดียวนะคุ้มมากครับมูบอกว่าคุ้มสุดๆครับ แล้วดูครับโอ้โหแอดยิงแรกครับมีการเปิดโอ้โหแล้วคิเซนโดโดนถึงขนาดนี้ครับมันก็ไม่น่าจะรอดแล้วครับ โอ้โหแล้ว โซลกะครับเก็บแอดไปได้ครับแล้วทีโม่ไล่ยิงใหญ่เลยครับแล้วนี่ครับโซลกะครับโดนมาแล้ว Final Spark ครับมาจากไหนไม่รู้ครับเต็มหน้าเลย โอ้โหเป็น Final Spark จากลักครับที่มาซ้อนนะแล้วเก็บทางโซลกะไปได้ส่วนนิลลีครับก็เก็บทางกากัสไปได้ครับแล้วโซน่าครับโอ้โหโดนเดินเดินอยู่ในพุทธครับแล้วโดนลุมอย่างนี้ครับแล้วก็ไม่น่าจะรอดครับหื แล้วเนี่ยครับทางทีโม่ครับปากเฮด <coughs> ช่วยชีวิตไว้แล้วก็รอดตายกลับไปครับ <coughs> นี่ครับนี่ครับโดนลาดไปก่อนเลยครับสแต็กแล้ว ทีโม่ออกดาบฟ้าซิงเกอร์มาเลยครับก็เป็นสายของทีโม่นะ โอ้โหครับเอ็กโคสิบคาร์ดผมมาแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆครับเราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆ อืมนี่ขอทีเดียวครับ โหมันเป็น โนมิคอนนะครับ อืมเนี่ยครับดินเข้ามาครับแล้วเป็นทาง โซลกะที่เก็บเอสเรียวได้ครับอืมแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ว่าไงฝั่งนี้ว่ายังไง โอ้เป็นนิเดเลียที่เก็บทีโม่ครับตะกี้ดึงมาได้ครับเสียไปสองต่อหนึ่งครับสกอร์ตอนนี้สิบเอ็ดต่อเก้าครับ โอ้โหแล้วไม่โดนอ่ะมันไม่โดน แล้วทูช็อตบาลาดปาดไปถึงปาลักไม่ได้สำหรับทาง สำหรับทางเอสเรียวครับแล้วเดินเหยียบเห็ดกันเข้าไปครับ อืมนี่ครับทีมมือผีครับมันมีแก๊งมือผีอย่างผมอยู่ครับ นี่ผมเรียกว่า แก๊งมือผีครับ รอ Explosive Cask มาก่อนครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับ อ้าวครับซวยครับ แล้วโหตายก่อนเลยครับศพแรกครับแล้วโอ้ย ดีแคนครับเก็บไปได้ครับเก็บทางกากาไปได้ส่วนนี้ลีก็ปาห่อใส่ทางทีโม่ล่วงไปเหมือนกันนะ เสียไปได้ไงเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวครับ แล้วดูครับตอนนี้ครับแกไล่กันเข้ามาครับแล้วเหยียบเหตุครับหืม เหยียบเหตุอย่างนี้ครับโอ้โหและเนี่ยครับทางบีดแข้งเข้ามากลางตีไปครับแล้วก็เป็นเอเรียที่เก็บบีดแข้งได้ครับส่วนแอดก็เก็บทางเอเรียไปได้ครับแล้วโซลกาครับแกถึงมากครับคิวตัวเองครับแล้วพยายามไล่ตีอยู่นี่ครับแล้วก็โดนทางเอเรียกับทางนิดาลีเก็บไปได้ครับก็
Is unstoppable.
เป็น unstoppable ของทางคุณนินจาโรลิคอนครับ
An ally has been slain.
นี่ครับ unstoppable อะ กิงมาโยนถังใส่หน้าเลยครับ unstoppable เหรอจ๊ะ รีบเลยครับผมเห็นแล้ว โอ้ยิงครับเข้าไปทีเดียวนี่เงิบครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเอเดียครับที่ two shot บาเลตมานะต่อเรือไทย ผมครับก็โยนถังอัดหน้าไปครับ โยนถังอัดหน้าไปรัวๆครับผมฮะ อืมแล้วโหดึงมาครับโซลกาโดนครับแล้วโดนไปนอกสปาครับแล้วโซลกายังถึกครับ ยังบอกว่ายังถึกมากครับยังได้อยู่ครับสำหรับทางโซลกานะ โอ้โหแล้วโดนเนี่ยครับแล้วคีเจนโดถึงสามตัวครับแล้วเข้าไปแล้วมั่วมั่วแล้วจ้าแล้วก็เนี่ยครับเก็บไม่ได้อีกตัวแล้วก็หูมีโสลกาครับออยูครับทำให้กาการนั้นตะกี้ได้ double kill ไปครับ
An enemy has been slain.
โอ้โหช็อตตะกี้ครับเอเวอร์สี่คาร์ก็ไม่มีครับ เอเวอร์สี่คาร์ก็ไม่มีล่อตายเฉยด้วยครับ โอ้ตอนนี้มันศึกแย่งชิงจังหวะกันจริงๆครับ อ้าวครับแล้วโดนล็อกเฉยครับ โอ้ทีมผมมันก็ไม่ยอมกันนะเนี่ย อุ้ยตายครับ แล้วนี่ครับปู่ใครเดินเหยียบเห็ดเข้ามาครับแล้วไปนอสปาร์คตามหลังเข้ามาเอ็กโคทีฟคาร์ทิ้งไปก่อนครับ แล้วอืม แล้วเนี่ยครับเป็น โอ้แล้วตายไปก่อนนะโดนทางเอ็ดเรียวเก็บโทนทางรักเก็บไม่ได้แต่ส่วนฝั่งนี้ครับรออยู่ถึงสองคนครับโอ้โหแล้วทูช็อตบาร์แล้วก็อาร์เคชิปหลบไปนะสำหรับทางเอ็ดเรียวครับ นิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆแล้วสแต็กโดลาลิงมาเลยครับ คือออกอย่างนี้เนาะเอพีหนาๆไปเลยครับเจาะได้เจาะเข้าครับ โอ้โหแต่สติงเกอร์นี่ก็แรงนะเนี่ยเหมือนแบบทางพิษเนี่ย โอ้ตะกี้ไอ้พวกสิบคาร์ดแบบช่วยไปได้เยอะมาก ก็ตอนนี้ครับยี่สิบสองต่อสิบเก้าครับผ่านไปสิบสองนาทีครับแล้วรักครับโอ้โหโดนอย่างนี้ครับเจ็บเหมือนกันนะ โอ้ยถึงไปไม่โดนครับสำหรับ นี่ครับกากัดตามสวนไม่ได้ก่อนครับ เฮ้ยโอ้โหแล้วโซน่าครับโดนเต็มหัวครับ อืมเนี่ยครับแล้วไปไหนครับไปไหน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 ครับไปไหน โอ้ยต้องบอกช็อตนี้ครับไม่เสียสักตัวครับแล้วเป็นกากัดครับที่ทุกคนนะที่ตามเก็บกันได้ครับคนละตัวสองตัวครับ ตะกุดและทีโม่ครับตามยิงเสือครับเสือต้องกระโดดหนีครับ แล้วก็ได้ป้อมแรกไปครับ อืมแล้วทูช็อตบาลาดปาดมาโอ้โหทีโม่ครับ น้องโม่บอกน้องโม่จะไม่สู้ เอาครับแล้วเอสเดียวโดนครับอืมแล้วเสือโดดหนีไม่ได้เฉยครับแล้วนี่ครับตามหวดกันอยู่ครับโอ้ย เราไปต้องสปาร์กมาเต็มหน้าทีโม่ครับต้องตายอีกหนึ่งตัวครับแล้วดึงมาอ้าวสวยครับสวยดีครับ สวยดีครับสวยครับอุ้ยเป็นลานที่เก็บไปได้อยู่ดีก็โดนดึงมาสวยครับ แล้วก็เนี่ยครับทางเป็น double kill ของรักครับที่เก็บทางโซน่าอีกหนึ่งคนครับ โอ้จังหวะสวยแท้ครับ แล้วเขาต้องมาถ่ายป้อมแน่นอนครับ สู้ๆไว้ก่อนครับ โซลากะครับสู้ๆไว้ก่อน เอาแล้วโซลากะครับเข้ามาซวยครับแล้วก็ตายไปอีกครับ แล้วเขาก็ได้ป้อมหน้าคืนมาเหมือนกันครับ โอ้ย อือหือโม่ว่าต่อแรงเหลือเกินครับ โอ้โหติดหลังอย่างนี้ครับตายแน่นอนครับตายแน่นอนครับผมอ่ะ โอ้แล้วนี่ครับโอ้สวยงามมากครับทีมผมเร็วๆไล่ไปไล่ไปไล่ไปครับสำหรับเนี่ยครับทีโม่เก็บทางแอดไม่ได้ครับแล้วเอสเดียครับเต็บทางบีแทงแล้วเป็น double kill ของทีโม่ครับทีเก็บไปได้แล้วรักพยายามครับเข้ามาต่อทีโม่ถึงด้านในแล้วรักโดนไล่ยิงอยู่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น โซน่านะที่เก็บทางรักไปได้ครับ โอ้โหกี้ครับระเบิดถังทีหายไปสี่ตัวท้วนครับ เนี่ยครับ โอ้โห นี่ก็ เอามาเป็น Deathfire Cap แล้วสำหรับทางผม แล้วการนี้ออกมาเป็นสายเวทรัวๆหน่อยนะ แล้วโหออกมาเป็น Static Shield ครับกับทาง Spirit of the Elder Lizard ครับ ติงครับติงไว้ก่อนครับเก็บคงเก็บยูกันไปครับ อือหือ แล้วครับแล้วกำลังจะตายครับโอ้แล้วเป็นเอสเรียวที่เก็บ triple kill ไปได้แล้วลากอูมาแล้วทูชนบาลาดบานมารอดเฉยด้วยครับ โอ้ยรอดเฉย แล้วไปโดนสปาร์กมาครับ โอ้โหแล้วเนี่ยครับ ทางลักครับก็เก็บทีโม่ไม่ได้แต่ทีโม่ก็เอาทางเอสเรียวคืนไม่ได้เหมือนกันครับต่างคนต่างเสียครับ โอ้โหถ้าจะฮิวไม่ทันนี่ครับ โอ้โหแล้วคีเซนโดไม่โดนครับแล้วแต่เนี่ยครับระเบิดถังไม่ได้สวยครับสำหรับทาง ฝั่งผมครับ นิดเดียวครับ โอ้โหนี่ครับหลบหลบไปฉึกเดียวโอ้โหเจ็บอีกแล้วครับ เจ็บจุงเบยครับ เดี๋ยวพ่อครับเดี๋ยวพ่อก็เจอ Explosive Cask แล้วครับ อ้าวครับสวยครับอุ้ยออยิวช่วยไม่ได้ครับ ออก Explosive Cask หน่อยครับแล้วนี่ครับดึงดึงมาข้างหลังครับอู้แล้วเนี่ยครับเป็นกาการที่เก็บแอดไปได้ครับส่วนทางนิเดอร์ลีเก็บกากัสไปครับแต่เอสเรียวครับเก็บเอสเรียวไปได้แล้วโอ้โหนี่ครับไล่ยิงทางแล้ว Final Spark มาจากแนวหลังครับสำหรับทางฝั่งนู้นครับแล้วโอ้โหนี่ครับตะปบ อืม ตะปบสวนไปครับแล้วก็นี่ครับมีคนมาเอาของครับในห้องครับก็เป็นปกติครับ
An ally has been slain.
แล้วเฮ้ยอะไรครับ สายครับโอเคครับ
Enemy double kill.
ตอนนี้ก็เอาออกยังครับ เขาก็มาเอาของของ ทางเราไปครับแล้วดูครับนิเดอรีครับก็ออกมาเป็นลาบราดอนเดดแคปแล้วครับ ชิ้นต่อไปของเราเหมือนกันนะ กับลาบราดอนเดดแคปครับ อ้าวดึงโซลกะมาครับอวยครับ โอ้แล้วเขาเอาผมก่อนเลยอ่ะแล้วอื้อเนี่ยครับโอ้ จัดการครับ เอฟสิบคาร์ไปได้ก่อนครับแล้วปาดมาอันติสวนแล้วก็เอสเรียวครับแล้วเนี่ยเอสเรียวติดพิษอยู่แล้วโดนไล่ยิงครับแล้วก็เรียบร้อยครับสำหรับทางโซลกาที่เก็บทางลักไม่ได้ครับแล้วเอสเรียวหูรอดไม่ได้เฉยครับสำหรับแฮกเกอร์ครับ สวยงามมากครับตะกี้ต้องเป็นตัวล่อจริงๆครับ แล้วเหลือเลือดอยู่เท่านี้ครับแกโดนแฟดนี่หูเรียบร้อยเอสเรียวครับอาเคชิปเข้ามาไล่ยิงครับ ได้ป้อมไปเรียบร้อยครับ มีครับคุณสวัสดีครับคุณดีซีเลยครับเดี๋ยวมีอีกแมตช์หนึ่งให้นะ
Your team has destroyed an inhibitor.
ขายครับขายทิ้งออกอะไรไม่รู้ครับออกไว้ก่อน โอเคครับแล้วก็ออกเหมือนกัน ซิงวานเยอะๆครับ ตอนนี้ก็ได้ inhibitor ไปเรียบร้อยแล้วครับ อี พี ตอนนี้สองร้อยกว่าเบาๆครับ อืมขอทีเดียวครับระเบิดถังมหาปลัยครับ ไฟแรงสูงครับ อือหือ แล้วนี่ครับเอ็กซ์โคซีฟขาเก็บไปสองครับ อือหือแล้วนี่คือเรียบร้อยสวยงามมากสวยงามมากครับอูเป็นเอสเรียวที่เก็บได้แล้วคุณแล้วดูครับทางลักโดนไล่บี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางส่วนละกาที่เก็บไปได้ครับเป็นเอสครับ โอ้ยคุณดูดีซีเลิฟครับไม่ต้องขอบคุณแล้วผมนะครับก็มันต้องอยากเล่นอีกแมตช์หนึ่งอยู่แล้วด้วยนะก็ ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วครับก็ชิมบอกไว้ครับว่า จี จี ครับ ยอดครับ ชนะชนะ เราจะต้องชนะ